สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการใครใครก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ผมเชฟนัทนะครับ มานำเสนอกุ้งสมุนไพรอบชีสนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้สมุนไพรของทางอิตาลีนะครับ เช่นโรสแมรี่ ออริกาโน มาโจแรมนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะหอมนะครับ ใครที่ชอบกุ้งอาจจะลองมาลองทำเมนูนี้กันนะครับ ลองทานกันดู แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูส่วนผสมกันนะครับ สำหรับเมนูกุ้งสมุนไพรอบชีสนะครับ ส่วนผสมเริ่มจากกุ้งนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นกุ้งไซส์ใหญ่นะครับ อาจจะเป็นกุ้งลายเสือหรือกุ้งก้ามกรามก็ได้นะครับ ต่อมาคือมอสซาเรลล่าชีสครับ โยเกิร์ตครับ เนยจืด เกล็ดขนมปัง Italian seasoning นะครับ ตัวนี้จะเป็นผสมมาเรียบร้อยนะครับ จะมีมาโจแรม ออริกาโน โรสแมรี่นะครับ พริกป่นนะครับ กระเทียมป่นนะครับ พาสลีย์ป่นครับ พาเมซานชีส เกลือ พริกไทยดำครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ foodtravel.tv ครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกุ้งสมุนไพรอบชีสเลยกันนะครับ ผมจะทำตัวซอสก่อนนะครับ ที่จะทำในการอบชีสนะครับ เราเริ่มจากโยเกิร์ตนะครับ ตัวนี้เราจะใส่โยเกิร์ตเข้าไปนะครับ แล้วก็ผงกระเทียมนะครับ ผงกระเทียมกับกระเทียมบดเนี่ยต่างกันนะครับ ถ้าใครไม่มีผงกระเทียมเนี่ยอาจจะใช้เป็นกระเทียมไปตากแห้งแล้วก็มาบดต่อได้นะครับ แล้วก็นี่เป็น Italian seasoning หรือพวกจะมีส่วนผสมของออริกาโนโรสแมรี่หรือมาโจแรมอยู่ข้างในนะครับ เราจะใส่ ถ้าชอบมากต้องการกลิ่นมากก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับนี้เราใส่ แล้วก็พาเมซานชีสนะครับ โอเค แล้วก็พริกไทยดำครับ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะครับ อย่าใส่มากนะครับ เพราะว่าตัวพาเมซานชีสมีความเค็มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เราก็จะเพิ่มตัวมอสซาเรลล่าชีสนะครับผมเข้าไป จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ มอสซาเรลล่านี่จะทำให้เนื้อสัมผัสยืดนะครับ แล้วก็กลิ่นของหอมสมุนไพรที่เราใส่เข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกุ้งกันเลยแล้วกันนะครับ ผมใช้กุ้งไซส์ใหญ่นะครับ ใครจะใช้เป็นกุ้งก้ามกรามหรือกุ้งลายเสือหรือกุ้งขอเป็นกุ้งไซส์ใหญ่นะครับ จะได้ เนื้อจะได้หดไม่มากถ้าเรา เอาไปอบแล้วครับ อันนี้ผมบ้างไว้ก่อนตัวจะได้ตรงนะครับ เดี๋ยวเราก็ตัด กลางหลังนะครับ เพื่อเอาแกนหลังออกนะครับ โอเค นี่ตัดกลางหลังนะครับ แล้วก็ตัดหัวนะครับ แล้วก็ผ่าหลังตรงกลางนะครับ ผ่าลึกหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ แบะตรงกลางมันออกมาได้นะครับ ไม่ต้องกลัวขาดออกจากกันนะครับ เพื่อจะให้ตัว ของเขาอ้าออกจากกันให้ได้มากนะครับ โอเค ผมไม่ต้องตกใจนะครับ สีเขียวๆนี่ เดี๋ยวเรา ล้างเอาออกนะครับ โอเค เราก็จะดึงไส้ตัวนี้ออกนะครับ โอเค เดี๋ยวพอเราดึงออกหมดเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำยัดไส้ต่อนะครับ เราก็จะดึงเส้นสีเขียวๆนี้ออกนะครับ แต่พอเริ่มสะอาดแล้ว เดี๋ยวผมมีตัวที่ทำล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองทำต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเช็ดมือก่อน โอเค เราก็จะทาเนยตัวนี้นะครับ เข้าไปนะครับ ตรงกลางกุ้งนะครับ เพื่อให้เขา ความหอมของเนยเนี่ยเข้าไปตรงกลางกุ้งนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ตัว ชีสนะครับ ที่เราทำเสร็จไว้ตอนแรกนะครับ เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ความหอมนะครับของตัว สมุนไพรที่เราใส่ไว้ตอนแรกนะครับ เราก็จะโรยตอนท้ายก็จะโรยตัวเกล็ดขนมปังนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เขามีสีเกรียมๆนิดนึงนะครับ โอเคครับ แล้วก็ใส่ถ่านนะครับเดี๋ยวเราจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศา เวลา 7-8 นาที หรือถ้ามากกว่านั้น ถ้ากุ้งของท่านไซส์ใหญ่อะไรเงี้ย เราอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นจนกว่าสีเขาเกรียมๆนะครับ แล้วก็มีตัวชีสยืดออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กุ้งสมุนไพรอบชีสนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งจานกันเลยนะครับ อันนี้ผมจัดเรียง 3 ตัวนะครับ เราก็โรยพาสเล่นะครับ พาสเล่ป่นนะครับ ให้ความหอมนะครับ เราพริกปาปริก้านิดนึงนะครับ พริกป่นนะครับ เผ็ดๆหน่อยนะครับ แล้วก็ได้สีสันสวยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กุ้งสมุนไพรอบชีสนะครับผมสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามในเว็บไซต์ foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้เชฟนัทก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม